ค่ะนี่ก็เป็นต้นเคปกูสเบอร์รี่นะคะที่เรา ย้ายจาก ถุงดำนะคะแล้วก็ แก้วน้ำพลาสติกนะคะมาลงดินเนาะตอนนี้ก็ได้ แปดถึงเก้า วันแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาหาพื้นที่ปลูกต้นเคปกู๊ดเบอร์รี่นะคะหรือว่าโทงเทงฝรั่งนะคะที่เราเพาะแล้วก็ ย้ายต้นกล้ามาอนุบาลในแก้วน้ำพลาสติกนะคะ เราก็จะเอาจุดนี้นะคะจุดที่เราวางต้นมะเขือนะคะ มะเขือเปราะเจ้าพระยาแล้วก็มะเขือไข่เต่าสีม่วงนะคะที่เราเคยเก็บลงคลิปบ่อยๆนะคะ เราก็จะเอาจุดนี้แหละค่ะมาปลูกต้นเคปกู๊ดเบอร์รี่ค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเราก็จะย้ายมะเขือนะคะไปไว้อีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งเราปลูกในกระถางแล้วก็ในถุงดำค่ะสามารถย้ายได้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมค่ะว่าเราจะย้ายไปไว้จุดไหนนะคะ ค่ะบริเวณนี้ก็จะเป็นแปลงเก่าของเพอร์มาคัลเจอร์นะคะ แต่เรารื้อออกค่ะเพราะว่าหลานเขาบอกจะมาทำเล้าไก่นะคะแต่เขาก็ไม่ได้มาทำเนาะเราก็เลยจะเอาต้นมะเขือนี่แหละค่ะกระถางแล้วก็ถุงดำมะเขือนะคะมาวางไว้บริเวณนี้ค่ะ ก็ เราก็ได้รื้อทำความสะอาดถอนหญ้าแล้วนะคะ ก็พอวางได้ค่ะอาจจะเบียดเบียดกันนิดนึงนะคะไม่ค่อยมีสถานที่ค่ะ แล้วก็เอามาไว้จุดที่ไดโนเคลอยู่นะคะ เราก็จะทำตอนกลางวันนี่แหละค่ะแดดร้อนๆนี่นะคะเพราะว่าตกเย็นแล้วก็ทำงานบ้านเนาะ เราทำสวนไม่ทันนะคะก็จะมืดก่อนนะคะก็ต้องทำตอนนี้อะค่ะ ค่ะแล้วก็ได้ขนไปครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะแล้วก็ขน กระถางแล้วก็ถุงดำมะเขือนะคะ ไปไว้อีกจุดหนึ่งแล้วนะคะบริเวณนี้ก็คือจะโล่งแล้วค่ะก็จะเหลือแค่ปูเล่นะคะส่วนปูเล่เราก็จะ ย้ายค่ะย้ายมาไว้ตรงนี้นะคะให้เขาแถวตรงมาทางนี้ค่ะ แล้วก็จะทำแปลงค่ะ ส่วนผักชีนะคะก็จะเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะบริเวณนี้ก็คือจุดที่เราเอาต้นมะเขือนะคะมะเขือต่างๆเนาะมะเขือเทศมะเขือเปราะ มาไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะเบียดกันนิดนึงค่ะ แล้วก็ทำการย้ายต้นปูเล่นะคะมา เรียงแถวไว้ตรงนี้นะคะเพื่อความสวยงามเนาะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมล้อมรอบต้นเคปกู๊ดเบอร์รี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำเป็นแปลงนะคะ พรวนดินไว้นิดหน่อยค่ะ แต่เราก็จะปลูกแปลงละสองแถวนะคะ ก็อยากปลูกให้ได้เยอะๆค่ะ เสียดายต้นกล้านะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นเคปกู๊ดเบอรี่นะคะ ที่เราอนุบาลไว้ในแก้วน้ำพลาสติกนะคะ แล้วก็ในถุงดำบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็โตพอที่จะย้ายไปปลูกได้แล้วค่ะ ค่ะ จากวันที่เราย้ายกล้ามาอนุบาลในแก้วน้ำนะคะ จนถึงวันนี้เนาะก็หนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะนำต้นกล้านะคะ มาวางไว้ประจำจุดที่เราจะขุดหลุมปลูกเขาเลยค่ะ ก็จะดูถี่ไปนิดนึงนะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยมีพื้นที่อะค่ะ ก็จะปลูกแบบเบียดๆกันไปนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยค่ะค่ะ ก็ปลูกจวนจะเสร็จอยู่แล้วนะคะ ก็เพิ่งนึกได้อะค่ะ ลืมรองพื้นด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ก็มารองพื้นตอนใกล้จะเสร็จนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าที่เราแยกไว้ในถุงดำนะคะ ก็คือจะเอาลงทั้ง ทั้งสี่ต้นเลยนะคะ ไม่ได้แยกต้นกล้าเนาะ แล้วก็คือจะมีรองพื้นเนี่ยค่ะ ก็จะมีแถวนี้แถวเดียวนะคะ ที่เราได้รองพื้นปุ๋ยคอกอะค่ะ ค่ะ เราก็ปลูกต้นเคปกูสเบอร์รี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นต้นเคปกูสเบอร์รี่นะคะ ที่เราย้ายจากถุงดำนะคะ แล้วก็แก้วน้ำพลาสติกนะคะ มาลงดินเนาะ ตอนนี้ก็ได้ แปดถึงเก้า วันแล้วนะคะ ก็มีการเจริญเติบโตดีนะคะ ก็คือเขาจะแตกยอดใหม่ออกมานะคะ แล้วก็ต้นอวบขึ้นนะคะ แถวนี้นะคะก็คืออยู่ในถุงดำนะคะ เราไม่ได้เอาต้นกล้าออกสักต้นเลยนะคะ มีสี่ต้นแล้วก็ใส่สี่ต้นเนาะ แล้วก็รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ซึ่งก็เป็นขี้วัวนั่นเองนะคะ ก็นี่ค่ะ รู้สึกว่าโตขึ้นนะคะ ส่วนต้นเดี่ยวนี้นะคะ ก็แตกยอดใหม่ค่ะ ก็ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ที่เราย้ายลงดินแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ก็สังเกตว่ายอดมีสีเขียวอ่อนนะคะ ก็คือแตกยอดใหม่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราย้ายลงดินมา แปดถึงเก้า วันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามอัปเดตกันอีกทีนึงค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ อันนี้ก็เคปกูสเบอร์รี่นะคะ หรือว่าโทงเทงฝรั่งค่ะ